สมัยก่อนนี่กินหมูวันละแปดสิบโลฮะ
อุ้ยแล้วเดี๋ยวนี้ยัง
แต่เดี๋ยวนี้ไม่กินแล้วครับผม
ทำไมฮะ
แพง
สำหรับแชมป์ของเรานะครับที่จะขึ้นชกป้องกันแชมป์ในวันนี้นั่นก็คือสะบัดขุยสตาร์เวลยิม
ตัวผมมันสกปรกตัวผมมันโสโครกตัวผมมันโสมกผมจะมาสาบานคุยหน้าตาก็ไม่สะอาดที่กัดผมมีกระจุยอยาก
แม่ยกดีคล้องมาลงมาลายเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ผม
และผู้ท้าชิงของสะบัดขุยเขาก็คืออ๊อดไก่เชียงอร่อยจุงเบย
นี่แหละ
เฮ้ย สะบัดขุยใจเย็นฮะ
เอ้ยนี่
สะบัดขุยใจเย็น
สนุกแล้ว
ใจเย็นสะบัดขุย
ลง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 
คุณดูแลนักมวยไงคึกขนาดนี้ครับ
อ๋อผมให้ออกกำลังกายฮะแล้วก็วิ่งทุกเช้าวันละสามสิบกิโล
อุ้ยวิ่งวันสามสิบกิโลไปกลับเนี่ยนะฮะเขาไปวิ่งกี่คนฮะ
ใช่ครับ วิ่งทั้งยิมเลยยี่สิบกว่าคน
ยี่สิบคนแล้วกลับกี่คน
ครับผม กลับมาคนเดียว
อ้าวแล้วที่เหลืออีกสิบเก้า
สิบล้อไปแดก
นักมวยเป็นไก่ย่างเหรอฮะ
มันวิ่งไม่ดูรถไง
อ๋อ แล้วยังไงฮะบำรุงด้วยอะไรฮะ
ไข่
วันละกี่ฟอง
สามร้อยฟอง
ไข่ไก่
ไข่จิ้งจก ลดน้ำหนัก ผมบอกสนามหลวงนี่วนสามสิบรอบ
อุ้ยรอบสนามหลวงวิ่งรอบสนาม
น้องน้อง
ห้าสิบ
เออ อาทิตย์นี้เฮียสังเกตดูซ้อมไม่แน่นนะ ซ้อมไม่แน่น
รีบท้องกัน
เออเออเออ
ไปที่นะ
ครับผม
สนามหลวงเป็นไงฮะ
สามสิบรอบ
วิ่งรอบสนามหลวง
รอบต้นมะขาม
เดี๋ยวไปทางนู้นบ้างนะครับ เขาบำรุงดูแลร่างกายยังไงฮะคนนี้
ไม่ต้องอะไรครับเขาเป็นเด็กอัจฉริยะและมีความสามารถอยู่แล้วสมัยก่อนนี่กินหมูวันละแปดสิบโลฮะ
อุ้ยแล้วเดี๋ยวนี้ยัง
แต่เดี๋ยวนี้ไม่กินแล้วครับผม
ทำไมฮะ
แพง
พอมากินไก่สักพักกินได้สักพักหนึ่งเลิกกินอีกแล้วครับ
ทำไมไม่กิน
แพง
ก็เปลี่ยนใหม่เอ๊ะมากินไข่ดีกว่าไหมมันอาจจะถูกกว่าไก่
กินไข่ เออ
พอกินได้สักพักหนึ่งนะฮะเลิกกินอีกแล้ว
ครับ ไม่กินเลย
ทำไมเลิกกินไข่เพราะอะไรครับ
แพง
ตอนนี้ก็เลยมากินอะไรที่มันง่ายๆก็หัดให้กินแมลง
เฮ้ยกินแมลง
วันละกี่ตัว
สองตัว
สองตัว
ตัวละกี่โล
แพง
เหมือน memory มาแบบนี้ใช่ฮะแต่ก่อนอื่นนะฮะขอให้บรรดาเพื่อนนักมวยที่ช่วยสนับสนุนนักมวยอยู่นะครับมอบทองกันก่อนนะครับอ่ารับทองจากลุงเต๋าจากลีลาเรคคอร์ดครับ
มา ครับ มาเลยคร
นี่นะฮะ
ับขอบคุณหลายๆ
นะครับแล้วก็รับทองไปหนึ่ง
อีหยังอ่ะ
ของนักมวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อมาคู่แล้ว
อะไรเนี่ย
ไอ้นุ้ยเอ่อมุกนั้นเฮียเตรียมมาเล่นนะเนี่ย
ไม่เป็นไรเฮียเดี๋ยวผมส่งให้เน้นๆ
ฉีกนะฉีกนะฉีกไหม
อุ้ย เฮียต้องสุดๆกว่าพวกนี้อยู่แล้ว
โอเค
และเสียรงนะครับก็จะมอบทองหนักห้าบาทให้กับกิ๊กฮะ
อืม
โอ
เฮ้ย้
ย
เสียคะ
ฮะ
เกรงอะค่ะ
เกรงว่าจะเป็นทองหนักยี่สิบบาท
เกรงก็จะปลอมนี่แหละค่ะ
ไอ้ไอ้นุ้ยเอ้ย
ฮะ
ถ้าเล่นอย่างนี้ไม่เล่นดีกว่านะ มุกเฮียมันเบาอะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.